อือหือ วันนี้พา อิงลิชมาวันเกิดที่ริมห้วยเหนือนะครับ สาวๆเดินนำหน้าไปก่อนเลย นะครับ ฝนหยุดตกแล้ว
ตรงกลางในร่มอ่ะ
ฝนตก ข้างนอกนั่งไม่ได้เลย โอ้ได้ที่นั่งแล้วครับ บรรยากาศดี ได้ที่นั่งแล้วครับ
ปิ้งย่างเนาะเนื้อย่างไหม นี่นี่ ปากหนูติด
อือหือ
ค่ะ
เนื้อย่างของเรา
ไข่ แม่หมดไปพอเอียหลอไป อุ้ยแม่นะกุ้งเนื้อ้ย่างอ่ะ
โอ สามชั้นโคตรพริกเกลือ แล้วโอ้โห
อร่อยร้อน
ชิมชิมดูสิ อืม
แม่หมอน อุ้ย
อืม โอ้โห
แม่จะรูปไหนลง
ตำข้าวโพด
น่าจะเผาแน่ พ่อดูถ่ายหนู
อือหือเนื้อย่าง
ถ่ายหนู
น่าอร่อย
พ่อ
ฮะ โอ้น้องอัน กินหอยนางรมครับ อือหือ เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมากเผ็ดไหม โอ้โห สั่งมาให้ผู้ใหญ่แต่เด็กกินได้ครับ <laughs> อือหือดูเนื้อย่าง คนปิ้งสวยมากครับวันนี้ อืม ชุดมาทะเลนะนี่ กินเนื้อย่างแบบชายหาด <laughs>
น่าจะของเอาเอาจานของมา
คือ อ่าอันน่ะชิมดู อ่ะโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องเลย โชว์กล้องหน่อย เป็นไง
อ้อมาก กรอบ
ชอบปะ กินกินกิน
อ้าวเป่าเลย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  อันหนึ่งเย้ขอบคุณ ขวัญโอ้ยเข้าบัญชีนะคะ
Every time I train myself because of
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ